อ้าวถ่ายแล้วเหรอ
หายแล้ว
โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่ใน channel นะฮะออกัส TC นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมมิตซูบิชินะฮะพระราม4ลุมพินีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำโชว์รูมของเรานะครับ ว่ามีอะไรเป็นพิเศษบ้างนะฮะ service ยังไงนะฮะบอกเลยว่าทีเด็ดนะฮะบอกเลยตรงนี้นะครับโอเค เดี๋ยวแนะนำในส่วนแรกก่อนนะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะฮะลองดูที่กล้องลองมองไปนะฮะลองมองไป ตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่ารถที่โดนส่งมอบนะฮะรถลูกค้าเราจะเก็บไว้อย่างดีนะเราเก็บรถไว้อย่างดีนะฮะเราจะเก็บรถไว้ที่ห้องกระจกนี้นะฮะสำหรับรถที่พร้อมส่งมอบแล้วตกแต่งเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นหรือเรื่องอะไรนะฮะสะอาดแน่นอนนี่คือส่วนแรกที่แบบดีมากๆเลยนะฮะโอเคคราวนี้เดี๋ยวลองตามเข้ามาดูในส่วนของทางด้านในของเราบ้างครับว่าเป็นยังไง
ค่ะ
นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝ่ายบริการเรานะฮะเปิดตู้โอเค เชิญเข้ามาเลยครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ฝ่ายบริการของเรานะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะฮะคอย รับลูกค้าอยู่ทางด้านนี้นะฮะหล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นนะครับ ใจดีกันทุกคนบอกเลย นะครับ <laughs> แล้วก็นี่นะฮะลูกค้า Wi-Fi นะฮะมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่ นำ โน้ตบุ๊กหรืออะไรก็สามารถเชื่อม Wi-Fi ทำงานได้เลยนะฮะระหว่างรอเอารถมา service ที่ในศูนย์ของเรานะครับ ในตรงนี้สบายมาก แล้วก็ในส่วนของตรงนี้มี MacBook 2 เครื่องนะ ให้ลูกค้าได้ใช้บริการด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วน ใครเอาที่ชาร์จแบตมาไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องแบตหมดนะฮะนี่มีส่วนในเรื่องของ power outlet ตรงนี้ในการชาร์จแบตได้ด้วย ดีมากๆนะฮะ แจ่มสุดๆ บอกเลยฮะแอร์เย็นเจี๊ยบบอกเลยฮะไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนจากภายนอกเลยนะฮะแอร์เย็นมากๆนะครับบอกแล้วหนาวเลยนะฮะลองเดินตามมาดูครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งนะครับของลูกค้านะครับบอกเลยสบายมากๆนะฮะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยชิลมากๆโอเคคราวนี้ส่วนทีเด็ดของเรานะฮะตรงนี้ลูกค้าหลายหลายท่านเนี่ยชอบมากๆเลย นั่นก็คือของกินน่ากินมากเดี๋ยวลองตามมาดูครับ ในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ service ที่ทางเราเนี่ยจัดให้เลยนะเดี๋ยวลองมาเดินมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ มีบอกเลยว่าของกินเพียบนะฮะนี่ ผลไม้นะครับ ขนมปังนะฮะในส่วนของมาม่าก็มี เนี่ยฮะกาแฟสด เราก็มีให้นะครับนี่แล้วก็ เครื่องดื่มนะเครื่องดื่ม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 นะฮะนี่นะเครื่องดื่มเราก็มีให้นะครับลูกค้า เลือกได้นะฮะ บอกเลยว่าฟินสุดๆนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารการกินอาหารตามสั่งนะฮะในช่วงที่ลูกค้าเอารถมา service ของเราในช่วงพักกลางวัน แล้วก็จะมีในเรื่องของอาหารตามสั่งให้ด้วยนะ อร่อยมากๆนะคะอยากให้มาลองกินกันดูนะฮะแล้วก็มานั่งชิลๆสบายๆอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือลูกค้าหลายคนบอกเฮ้ยโชว์รูมอยู่ตรงไหนอ่ะไม่เห็นรถเลยรถอยู่ตรงไหน เรามี 2 ชั้นนะที่นี่นะเรามี 2 ชั้นนะลูกค้าอย่าลืมนะ2ชั้นนะครับ <laughs> อีกชั้นหนึ่งนะฮะจะเป็นโชว์รูมของเรานะฮะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่เซลล์นะฮะคอยแนะนำอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้ามาแล้วไม่เจอเจ้าหน้าที่เซลล์เนี่ยสามารถเดินขึ้นมาได้เองโดย ได้เลยครับ โดยง่ายเลยครับเดี๋ยวผมลองเดินตามผมมานะฮะลองตามผมมาดู เดินมาทางฝั่งนี้นะครับผ่านเคาน์เตอร์ทางด้านนี้มานะเราจะมีประตูอยู่ทางด้านนี้
เรียบร้อยครับนี่ก็จะเป็นทางขึ้นชั้น2ของเรานะครับตามขึ้นมาเลยครับ
นี่อันนี้จะเป็นโชว์รูมนะฮะส่วนของที่เป็นชั้น2เราเป็นโชว์รูมนะครับ ก็จะมีรถ ตัวจริงนะฮะให้ได้ชมให้ได้เปิดดูข้างในได้นะฮะก็คือนี่เลยตัวที่โชว์อยู่นี่นะฮะไททัน4ประตูนะฮะ ตัวเตี้ยนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งแล้วนะครับ สวยๆบอกเลยว่าทีเด็ดมากคันนี้นะฮะแต่งซิ่งก็สวยนะฮะใช้งานก็เยี่ยมนะฮะตัวนี้แจ่มมากๆโอเค อันนี้เรามาดูครับเราจะมี3คันด้วยกันครับตอนนี้ที่โชว์อยู่บนโชว์รูมของเรานะนี่ตัวนี้เลย นี่ มิตซูบิชินะฮะแอททราจนะฮะตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะฮะบอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วประหยัดน้ำมันสุดๆนะฮะโปรดีด้วยนะฟรีดาวน์นะดอกเบี้ย0%นะ4 ปีนะฮะอยากรู้รายละเอียดยังไงก็มาที่โชว์รูมเราได้นะครับก็จะมีเซลล์ต้อนรับแล้วก็มีเซลล์รับรองอยู่ทางด้านนี้นะฮะคอยเสนอแคมเปญให้อยู่แล้วนะครับโอเค อีกตัวหนึ่งฮะตัวทีเด็ดตัวทีเด็ดนี่ตัวนี้ขายดีที่สุดมา นี่ Xpander GT นะฮะปี 2022 นะบอกเลยว่าตัวนี้ ขายดีสุดๆนะไม่รู้จะขายดียังไงแล้วนะโชว์รูมเราขายตัวนี้ดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับบอกเลยว่าแคมเปญดีด้วยนะดอกเบี้ย 0.79 นะแถมฟรีชุดแต่งเลยหรือใช้เงิน 49,000 บาทนะฟรีชุดแต่ง มีชุดแต่งให้หมดนะครับบอกเลยว่าเนี่ยโปรดีมากนะฮะสามารถมาจับมาจองก็ได้หรือมาที่โชว์รูมเรามา test รถได้นะฮะมีรถทุกรุ่นนะฮะให้ test นะครับผมลูกค้าอยาก test รุ่นไหนรุ่นไหนเนี่ยบอกได้เลยนะฮะมา test รถได้เลยครับ เนี่ยบอกเลยว่า service ของเราเนี่ยสุดๆยอดมากๆนะฮะสำหรับโชว์รูมมิตซูบิชิพระราม4นะครับโอเค ก็ยังไงเนี่ยก็ฝากกด Subscribe นะฮะช่องของออกัส TC ไว้ด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวมีโปรเด็ดๆรอบหน้าจะมาบอกแคมเปญบอกโปรเด็ดๆก็จะบอกที่ช่องตัวเองนี่แหละว่ามีโปรอะไรบ้างนะโอเคยังไงก็ฝากกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย